เบื้องหลังความสูงกุ๊บกิ๊บขณะที่ยืนให้สัมภาษณ์กับสามี ถือเป็นอีกครอบครัวคนดังที่น่ารักมากๆสำหรับครอบครัวของบี้ทัศภาคและกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ที่ล่าสุดได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง หลังจากที่หนุ่มบี้เดินทางกลับไปทำงานที่ประเทศจีน และถือโอกาสพบกับพี่ๆสื่อมวลชนในรอบปี เพื่ออัปเดตชีวิตกันสักหน่อย แต่งานนี้นอกจากความน่ารักและความอบอุ่นของครอบครัวน้องกุ๊บกิ๊บแล้ว ดูเหมือนเรื่องความต่างของส่วนสูงของบี้กับกุ๊บกิ๊บก็จะกลายเป็นเรื่องที่โดนแซวไม่น้อยหน้าเช่นกัน โดยเฉพาะเพื่อนดาราอย่างกวางเดอะเฟซที่ขออัพภาพเบื้องหลังแซวคู่นี้ขณะยืนให้สัมภาษณ์กับสื่อ จะเห็นว่าสาวกุ๊บกิ๊บนอกจากจะต้องยืนบนโต๊ะเล็กๆแล้ว ยังต้องเขย่งอีกด้วย